เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบ กันยายน ลุงโตจัดให้ สาม คู่เน้นๆครับ คู่แรกฮอลแลนด์เจอกับเยอรมนี คู่นี้ดุแน่นอนฟอร์มมาดีในเกมแรก แต่ฮอลแลนด์ต้องยอมรับว่าเกมรับยังมีปัญหานะครับ เพราะบอสเนียบุกมาไม่กี่ครั้งก็ยิงได้ถึง สอง ประตู ต่างจากเยอรมนีที่โดนท้าทายเกมจากทีมที่แข็งแกร่งกว่า แต่ก็ยังรักษาสกอร์ไว้ แถมเกมรุกก็ดุดันไม่ต่างกัน นัดนี้มองว่าเยอรมนีครบเครื่องกว่า แม้ต้องมาเยือนแต่มีโอกาสลุ้นบุกชนะฟันธงให้เลยคู่นี้ เยอรมนีชนะฮอลแลนด์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์และอีกคู่นะครับ อังกฤษเจอกับฟินแลนด์ ทางด้านอังกฤษยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ แม้จะเปลี่ยนเฮดโค้ชก็ตามยิ่งพวกเขาได้เปิดสนามเวฟลีย์สเตเดียม ย่อมคาดหวังผลชนะยืนพื้นได้แน่นอน การเจอฟินแลนด์ที่มาตรฐานห่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ยิ่งฟินแลนด์เองจัดทรงไม่ดีเท่าไหร่ ตั้งแต่ออกไปพ่ายกรีซไป สาม ประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมา แถมยังต้องเสียสแกนหลักที่บาดเจ็บเข้ามาอีก แต่ด้วยคุณภาพของอังกฤษนะครับ ที่มีความแข็งแกร่งและคาดหวังผลิตสกอร์ได้แทบทุกราย ยังไงก็วัดต่อได้สบายแน่นอน ฟันธงให้เลยคู่นี้อังกฤษชนะฟินแลนด์ไป สาม ประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายโคลัมเบียเจอกับอาร์เจนตินา โคลัมเบียเกมที่แล้วไม่ได้จัดเต็มเท่าไหร่ทำให้ได้แค่เสมอเปรู แต่เกมนี้กลับมาเล่นในรังน่าจะจัดส่งชุดที่ดีที่สุดลงเล่นนะครับ การเจอกับอาร์เจนตินาที่ดุเดือดตลอดอยู่เวลา เพิ่งเจอกันในรอบชิงโคปาอเมริกาขณะที่ขุนพลฟ้าขาวก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่อง แม้จะขาดเมสซี่ก็ตามแต่นัดนี้มองว่าฟอร์มของฟ้าขาวนะครับ ศักยภาพผู้เล่นและตัวทดแทนมีเยอะกว่า น่าจะบุกมาชนะได้ ฟันธงให้เลยนะครับ คู่นี้อาร์เจนตินาชนะโคลอมเบียไป หนึ่งประตูต่อศูนย์และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียว ขอบคุณครับ